ก้าวสู่ปีที่ 10 ไปด้วยกัน กับความน่ารักสดใสของ 12 ยุวชน ที่จะพาทุกคนไปสนุกกับการเรียนรู้ธรรมะ พร้อมนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม จังหวัดนครราชสีมา ไปพบกับหนึ่งในสามเณรน้อยกันเลยครับ
ผมชื่อเด็กชายกวิพัฒน์ช่างธรรม ชื่อเล่นว่าสกาย อายุ 10 ปี
สกายเป็นคนนิสัยยังไง
ใจร้อนครับ สุขุมครับ มันจะอยู่คนละช่วงเวลากัน พระพุทธเจ้าได้บอกเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตออกมาว่าโกทางคัตวาสุขังเสติฆ่าความโกรธได้แล้วพึงเป็นสุข ไปวัดเพื่อศึกษาภาษาบาลีครับ บุญก็คือความสบายใจครับ บาปก็คือความไม่สบายใจครับ ผลของบุญคือกุศล กุศลคือผลของความสบายใจ อกุศลคือผลของการไม่สบายใจครับ ขอกำลังใจจากพุทธศาสนิกชน ทั้งคนที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยให้กำลังใจสกายด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวีพัฒน์ช่างธรรม ชื่อเล่นว่าสกาย อายุ 10 ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลก
เท่าที่สังเกตเนี่ยน้องจะเป็นคนที่สงบและก็นิ่ง เพราะว่าตั้งแต่เล็กเนี่ยเขาก็จะเข้าวัดกับปู่ย่าตายายเขามีความชอบทางด้านนี้ หรือว่ามีความเลื่อมใสตั้งแต่เด็กเลย
ชอบไปวัดตั้งแต่เด็กๆชอบกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับพระเขาบอกว่าอยากเป็นพระธรรมทูตไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่ต่างประเทศ
น้องสกายนี่อาจจะเรียกว่าเป็นเด็กที่ ไม่เหมือนเด็กทั่วไป เขาเป็นคนสนใจในเรื่องของหลักของพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เขายังเด็กๆ เขาจะสนใจในเรื่องของพระธรรมจนกระทั่งมาศึกษาบาลี
เขาประทับใจวัดมาตั้งแต่เล็กๆเล่นบิณฑบาตกับน้องๆกับพ่อกับแม่เขาจะมีความสุขมากถ้ามีคนมาใส่บาตรให้เขา
ธรรมะเนี่ยคือคล้ายๆกับบ้าน ตัวเด็กคือตัวพวกเรา เมื่อเกิดลมพายุก็คือกิเลสต่างๆเนี่ย บ้านก็คือเครื่องที่กันกิเลส บ้านเปรียบเสมือนธรรมะและศีล ทำให้เราพ้นจากกิเลสก็คือพายุ อยากให้มาติดตามชมสามเณรปลูกปัญญาธรรม มาร่วมเรียนรู้ร่วมศึกษาไปกับพวกเราครับ